สื่อจีนรายงานเบื้องลึกปมลิซ่าBLACKPINKวงในเผยสิ่งที่น่าตกใจ สื่อจีนลั่น งานเข้าครั้งใหญ่ รายงานล่าสุดของสื่อจีนได้ให้ความกระจ่างมากขึ้น เกี่ยวกับประเด็นโต้เถียงเรื่องลิซ่าBLACKPINKและการขึ้นบัญชีดำที่ถูกกล่าวหาว่าเธอกำลังเผชิญอยู่ในประเทศจีน ความสงสัยเกี่ยวกับลิซ่าBLACKPINKที่ถูกขึ้นบัญชีดำในตลาดจีน ยังคงดึงดูดความสนใจของสาธารณชน ล่าสุดเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา สื่อดังสินล่างได้พาดหัวข่าวว่าลิซ่ากำลังจะถูกยกเลิก คนวงในในวงการบันเทิงเปิดเผยว่าแบรนด์ต่างประเทศกำลังยกเลิกสัญญา รายงานระบุว่ามีข้อมูลที่ชี้ให้เห็นว่าแบรนด์ต่างประเทศที่ทำงานร่วมกับลิซ่าอาจประกาศยกเลิกสัญญากับเธอทีละแบรนด์ ข่าวนี้ทำให้แฟนๆกังวล ในบทความของสินล่างตั้งข้อสังเกตว่าลิซ่าหวังว่าการแสดง Crazy Horse ของเธอจะช่วยเพิ่มทรัพยากรของเธอในวงการบันเทิงอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการห้ามในตลาดจีนทำให้มูลค่าทางการตลาดของเธอลดลงทันที สิ่งนี้ไม่เพียงทำให้เธอสูญเสียฐานแฟนคลับที่สำคัญในประเทศจีน แต่ยังเป็นเงามืดเหนือโอกาสในการพัฒนาอาชีพระดับโลกของเธอด้วยกล่าวเพิ่มเติมว่าการประกาศยกเลิกสัญญาของแบรนด์ต่างประเทศจะส่งผลกระทบต่ออาชีพของลิซ่าอย่างมากในสถานการณ์ที่วุ่นวายนี้ ความขัดแย้งระหว่างผลประโยชน์ทางธุรกิจและข้อกังวลด้านจริยธรรมเริ่มชัดเจนขึ้น ผู้ให้ความบันเทิงไม่เพียงแต่เผชิญกับแรงกดดันจากสาธารณชน แต่ยังต้องรักษาสมดุลระหว่างผลประโยชน์ทางธุรกิจและภาพลักษณ์ส่วนตัวของพวกเขาด้วย ก่อนหน้านี้เชื่อกันว่ามีเพียงชาวเน็ตในเอเชียเท่านั้นที่อ่อนไหวเป็นพิเศษต่อการโต้เถียงในรายการ Crazy Horse ของลิซ่า อย่างไรก็ตามความเป็นจริงนั้นแตกต่างกัน เหตุการณ์ที่ Crazy Horse ได้ก้าวข้ามขอบเขตของวงการบันเทิง และทำให้ผู้หญิงทั่วโลกออกมาพูด พวกเขาเริ่มตระหนักว่าศักดิ์ศรี ร่างกาย และสิทธิของพวกเขาถูกละเมิด ลิซ่าดูเหมือนจะไม่ได้เป็นแค่ดาราในวงการบันเทิงอีกต่อไป เธอได้กลายเป็นเป้าหมายของการวิพากษ์วิจารณ์ของสาธารณชน ประสบการณ์ทางศิลปะของเธอได้นำไปสู่การสะท้อนอย่างลึกซึ้งในด้านมืดของวงการบันเทิง ลิซ่าเข้าร่วมการแสดง Crazy Horse ด้วยความกล้าหาญ แต่บางทีเธออาจไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดการโต้เถียงขึ้น